ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับก็เมื่อสักครู่เราก็ได้โปรยหัวกันไปดูบรรยากาศมันก็ไม่ค่อยสู้ดีเอาอย่างนี้เลยควรจะกำหนดกลยุทธ์นะฮะเพื่อรับมือกับสถานการณ์ ในลักษณะนี้อย่างไร
ครับก็ภายใต้สถานการณ์ที่ก็ยังมีปัจจัยลบอยู่นะครับทั้ง ตัวเรื่องดอกเบี้ยเฟดนะครับซึ่ง เงินเฟ้อออกมาประจำเดือนกันยาก็สูงกว่าคาดนะครับแล้วก็ สถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับที่ก็กังวลถึง การลุกลามนะครับก็ล่าสุดทางอิสราเอลก็จะลุก ภาคพื้นดินนะครับไปในฉนวนกาซาก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันก็ปรับตัวขึ้นนะกังวลด้าน
อืม
supply ที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับก็พอราคาน้ำมันสูงก็กังวลไปถึงตัวเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อยังอยู่สูงก็ ไปสู่เรื่องของภาพของการคงดอกเบี้ยไว้ในระดับสูงนะครับกระทบต่อภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดอยู่แต่ถ้าดูเนี่ย ก็เนื่องจากตลาดปรับตัวลงมาเยอะนะครับแล้วก็ ถ้าดูแยกเป็นรายๆกลุ่มเนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้ กลยุทธ์ selective เนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะหา ผลตอบแทนได้อยู่นะครับก็ผมเลยเน้นเป็นภาพของการ selective ละกันนะครับแล้วก็เน้น ไปตัวที่ ผลการดำเนินงาน Q3 ที่ดีนะครับก็น่าจะ outperform ตลาดได้อย่าง กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับก็ที่เห็นลงน้อยกว่าตลาดแล้วก็ปรับตัวขึ้นส่วนตลาดได้ในบางวันด้วยนะครับเราเลือกตัวที่แบบภาพผลการดำเนินงาน ที่เติบโตดีสุดในกลุ่มนะครับก็ลองดู2ตัว BBL กับ KTB นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างพวกพลังงานนะครับเอา earning ที่ดีด้วยเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มโรงกลั่นนะครับที่ในไตรมาส3เนี่ยน่าจะเด่นอย่าง TOP เองเนี่ยก็คาดว่าไตรมาส3เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่กำไรดีสุดของปีเลยนะครับหรือว่าตัวบางจากก็ได้นะครับอันนี้โรงกลั่นเลือก2ตัวนะครับหรือว่าจะเป็น ในส่วนของตัวกลุ่มโรงพยาบาลนะครับที่ไตรมาส3เนี่ยเป็น High Season ก็จะเติบโตโดดเด่นนะครับเราเลือกตัวที่ยัง laggard อยู่ก็จะเป็นในส่วนของ BDMS นะครับอันนี้ก็เป็นสรุป ตัวกลยุทธ์ก็จะเป็นภาพของการ selective แล้วก็เน้น earning Q3 ที่เด่นน่าจะทนทานต่อภาพการตลาดภาพของตลาดที่ยังผันผวนหรือว่ายังมีdownside ในทางลงจากปัจจัยลบ2ปัจจัยหลักที่กดดันได้อยู่ครับผม
นะครับเอ๊ะถ้าดูจากนี้สองสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางเอง แล้วสถานการณ์เรื่องของเฟดเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมว่าหากว่าที่อิสราเอลยังไม่จบราคาน้ำมันอาจจะขยับขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าจะนำไปสู่เงินเฟ้อของอเมริกาที่อาจจะยังต้องสูงอยู่ อาจจะทำให้การปรับ การคงอัตราดอกเบี้ยมันจะยาวนานไปมากกว่าเดิมที่คาดไว้หรือเปล่า
ครับก็ยังต้องติดตามนะครับหลักๆก็คือสถานการณ์ ที่จะลุกลามหรือไม่นะครับก็แต่ถ้าเรามองเนี่ยเรายังมองภาพที่จะไม่ยืดเยื้อนะครับแต่ถ้าโอเคก็ได้มองเผื่อเวลาถ้าเป็นตัว
ครับ อือฮึ
worst case นะครับว่า มันแบบลุกลามหรือว่าโดยเฉพาะแบบ ไปสู่อิหร่านนะครับที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่เหมือนกันแล้วก็สหรัฐกลับมาคว่ำบาตรเนี่ยทำให้ไอตัวการส่งน้ำมันเนี่ยอาจจะน้อยลงจากอิหร่านเนี่ยที่ถูกทางสหรัฐคว่ำบาตรเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาใกล้ๆ100เหรียญได้นะครับแล้วก็ทำให้
อือฮึ อือฮึ
สมมติฐานที่เรามองเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยเรามองถ้าสถานการณ์ไม่ยืดเยื้อเนี่ยดอกเบี้ยเฟดเนี่ยก็จะไม่ขึ้นละนะครับค่ากลางเนี่ยอยู่ที่
อือฮึ อือฮึ
5.38 นะครับแล้วก็จะเริ่มลดในปีหน้าแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยลุกลามนะครับก็มีแนวโน้มว่าเฟดเนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วค่ากลางดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ภาพการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะลดได้ช้าลงใน
อืมครับ
ปีหน้าแล้วก็กระทบต่อเศรษฐกิจโลกนะครับอันนี้ก็ยังมีความเสี่ยงที่ยังต้องติดตามอยู่สถานการณ์ยืดเยื้อก็จะกระทบต่อภาพการลงทุนในตลาดหุ้นได้ครับผม
อืมนะครับครับ ครับ ก็ถือว่าน่าสนใจครับประเด็นต้องติดตามดูและสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับทิ้งท้ายนิดหนึ่งครับมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังกลุ่มไหนบ้างไหมฮะเป็นพิเศษในช่วงระยะสั้น
ครับ ก็ถ้าระวังอาจจะเป็นกลุ่มท่องเที่ยวอะนะครับเพราะว่าถ้าดูจากเหตุการณ์ที่พารากอนเนี่ยแล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยโดยเฉพาะจากจีนเนี่ยอาจจะต่ำกว่าเป้าอยู่หรือว่าทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นภาพที่ต่ำกว่าเป้า
ๆครับ อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นราคาหุ้นในกลุ่มเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาเยอะก็
อือฮึ
มีโอกาสที่จะโดนภาพของการ take profit อาจจะเป็นภาพของการลดพอร์ตในกลุ่มนี้ไปก่อนแล้วก็ถ้าดูตัวเลขที่แบบ เริ่มกลับมาใหม่นะครับ ก็จะอาจจะเริ่มกลับเข้ามาลงทุนอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะเป็นภาพของการลดพอร์ตไปก่อนครับผมครับ
อืมนะครับ